ถิติโลกและโอลิมปิกครับ เอาละครับ ออกตัวแล้วครับ ไม้หนึ่งนะครับ เข้าโค้ง และดูครับว่าการรับส่งไม้ใครได้ก่อนครับ โอ้โห สูสีครับ ค่อนข้างสูสีคู่คี่อิตาลีครับ อิตาลีครับ อยู่ข้างบนนะครับ ไม้ที่สามครับ ไม้ที่สาม อิตาลี สหราชอาณาจักร อเมริกา และทางจาเมกาครับ มาดูทางตรงสุดท้ายครับ ใครได้ก่อน เป็นสหรัฐอเมริกาครับ กับอิตาลีครับ เอาเป็นทางด้านของสหราชอาณาจักรนะครับ สหราชอาณาจักร อิตาลีแซง โอ้โห
นักเรียนครับ ที่นักเรียนดูไปเมื่อกี้ นักเรียนรู้ไหมว่าเป็นการแข่งขันกีฬาอะไรครับ
รู้ค่ะ
เป็นการแข่งขันอะไรครับ
การวิ่งผลัดค่ะ
วิ่งผลัดใช่ไหม วิ่งผลัดมันก็มีหลายประเภทเนาะ นักเรียนรู้ไหมว่าวิ่งผลัดอะครับ มันเป็นวิ่งผลัดอะไรครับเมื่อกี้นี้
4 คูณ 100 ค่ะ
อ๋อ 4 คูณ 100 ใช่ไหม เก่งมากนะครับ วันนี้เราจะวิ่งผลัด 4 คูณ 100 เนาะ และทีนี้ แต่ที่หัวข้อที่ครูจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือวิ่งผลัด การรับไม้ส่งไม้นะครับ รับไม้ส่งไม้ในการวิ่งผลัดนะครับ แล้วครูขอถามก่อนนะว่า มีใครที่ป่วยไหมครับ มีใครที่ป่วยหรือว่าเป็นโรคประจำตัวไหมครับ ยกมือหน่อย โอเค โอเคครับ หนูเป็นอะไรนะ หนูเป็นโรคอะไร โรคหอบเนาะ โอเค แล้วเวลาหนูออกกำลังกายนี่ มันมีอาการอะไรบ้าง แต่วันนี้เราไม่ได้ออกกำลังกายหนักมาก ก็คือการยืนรับได้พอได้เนาะ พอได้นะครับ โอเค ถ้าเกิดไม่ไหวหนูบอกครูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ต่อไปนะครับ จะเป็นค่าอบอุ่นร่างกายนะนักเรียน อบอุ่นร่างกายนะ คือครูจะให้เป็นท่าวอร์มก่อนนะ ดูนะครับ ดูท่าแรกนะครับ ท่าแรกคือท่าเตะขาไปด้านหน้านะครับ ดูครูก่อนนะ อย่างเงี้ย ดูนะ เห็นไหม ไปนี่ ไปเรื่อยๆเลยนะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม ฟังเสียงนกหวีด แถวแรกไปก่อนนะครับ แถวแรกไปก่อนนะ เริ่ม ไป เตะขาไปเลยครับ เตะขาไปเลย ไปเลย แถวแรกไปเลย โอเค แถวที่สองพร้อมนะ ไปครับ ไปครับ เตะไปเลย เดี๋ยวเป็นการท่าวอร์มท่าที่สองนะครับ นักเรียนนะครับ จะเป็นเตะขาไปด้านหลังนะ อย่างนี้นะครับ ดูนะ ดูครูทำนะครับ นะ อย่างนี้นะ เห็นไหม ขาหลังนะ เอามือไว้ตรงด้านหลังเนี่ยครับ แล้วก็ดูนะ ไป เข้าใจยังครับ เข้าใจแล้วนะ ฟังเสียงนกหวีดนะ แถวแรก ไป โอเค แถวที่สองพร้อมนะ ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ท่าที่สามนะครับท่าต่อไปนะครับ จะเป็นท่าที่เข่าต่ำนะนักเรียนดูครูก่อนนะครับ อย่างนี้นะดูนะ มืออย่างนี้นะครับสับขาไปด้านหน้าเขาต่ำอย่างนี้ครับเร็วๆครับอย่างนี้ครับโอเคนะโอเคนะครับมาแถวเลยนะแถวแรกฟังเสียงนกหวีด ไปสับขาไปต่ำๆต่ำๆครับเร็วๆเร็วๆไปเลยแถวที่สองฟังเสียงนกหวีดครับ ไป เอาต่ำครับเอาต่ำโอเค ครับนักเรียนต่อไปนะครับ จะเป็นยกเข่าสูงนะครับได้เหมือนยกท่าเรียกว่าท่าฮอปนะครับท่าทีละข้างนะอย่างนี้นะ ยก ยกมันท่ากระโดดไปนะครับอย่างนั้นนะเรียกว่าท่าฮอปนะอย่างนี้นะดูอย่างนี้โดด โดดไปนะนะเข้าใจนะครับแถวแรกฟังเสียงนกหวีด
มาขำเหรอ
ไปโดดนะครับนั่นแหละนั่นแหละครับโดดทีละข้างไปแถวที่สอง
อะไรมันกระโดดเยอะ
โอเคเยี่ยมมาก ต่อไปนะครับจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เราวอร์มไปแล้วนะเพื่อจะลดการอาการบาดเจ็บของเรานะครับเริ่มแรกเดี๋ยวเราจะเริ่มที่คอก่อนนะด้านบนกันนะส่วนบนไปล่างนะครับคอยืดครับ นับในใจสัก8 ครั้งก็ได้นะโอเค โอเค ต่อไปแขนนะครับ แขนนะเพราะเราใช้แขนในการรับไม้ส่งไม้ เปลี่ยนข้างครับ โอเค เดี๋ยวด้านหลังหน่อยด้านหลังนะครับ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ขาในการวิ่งนะเราต้องยืดขาเลยนะครับพร้อมกันครับถ้าจะล้มเอามือแตะหูไว้โอเค
ไหนล่ะ
นับ 8
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคครับไปเรื่อยนะต่อไปด้านหน้าครับ
ฉันไม่ฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้ไหมพอได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคเดี๋ยวเรายืดกล้ามเนื้อกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปฝึกกันนะครับ
แต่ไม่ปล่อยค่ะ
เราอบอุ่นร่างกายไปแล้วนะครับวอร์มยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปแล้วครับตอนนี้เราจะเป็นการ ฝึกนะครับเดี๋ยวครูอธิบายก่อนนะครับที่เราจะเรียนในวันนี้คือการรับไม้ใช่ไหม นักเรียนรู้ไหมว่านี่คืออะไร
ไม้คทาค่ะ
ไม้กระทาเนาะเก่งมากครับไม้กระทา เวลาวิ่งผลัดเราไม่ได้ใช้ตะหลิวนะครับนักเรียน ผัดข้าวไม่ใช่นะครับมันเรียกว่าไม้กระทานะ ความยาวของไม้กระทานะครับ ที่เราวิ่งผลัดนะครับ ความยาวประมาณ 30เซนติเมตรหรือไม้บรรทัดเรานะครับ ใช่ไหม1ฟุตเนาะแล้วความเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ4เซนติเมตรนะครับอันนี้ออกแนวข้อสอบด้วยนะนักเรียนจำไว้ด้วยนะ
มือ
ความยาวเท่าไหร่นะ
ความยาว
30เซนติเมตรและเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ4เซนติเมตรเนาะแล้วทีนี้เดี๋ยวดูอธิบายก่อนช่องวิ่งนะครับช่องวิ่งที่เราจะวิ่งกันในการแข่งขันจริงนะครับ ก็จะห่างนะครับ ประมาณ1เมตร22เซนติเมตรนะเนี่ยครับช่องวิ่งที่เรา อะไรครูอธิบายก่อนนะเวลาหนูจะรับไม้นะหนูจะส่งไม้หนูจับนี้นะครับ เวลาคนที่รับมืออย่างนี้นะครับลองทำมือขึ้นมาหน่อยขึ้นมาขึ้นมา นิ้วทั้งสี่ครับยืนชิดติดกันนิ้วโป้งกลางออกนี่ครับเวลารับนะนี้นะแล้วก็ ไปด้านหลังนี้ครับเห็นไหมว่าไปด้านหลังนี้ จำไว้นะครับได้ไหมพอได้เนาะ ถ้าเกิดนี่ครับแบบนี้กลางนิ้วออกแล้วก็รับนี้เวลาเพื่อนมาตีก็อย่างนี้นะครับปึ๊บเป็นอย่างนี้พอดีคือแบ่งครึ่งกันเราจะไปส่งให้เพื่อนได้ต่อ พอเข้าใจไหมครับนักเรียนเข้าใจไหมเข้าใจแล้วนะ มีใครไหมที่จะมาออกมาช่วยครูสาธิตหน่อยให้เพื่อนดูพอใครไปพอเป็นนักกีฬาไหม หนูก็ได้นะหนูพอเป็นนักกีฬาโรงเรียนหนูมาสองคนมาโอเคนะ อีกคนนึงดีกว่าเป็นสี่ไม้เลยอีกคนนึงอีกคนนึงอาสาสมัครหน่อยอีกคนนึง หนูโอเคเยี่ยมมาก แรกเรายืนแตะไหล่เพื่อนก่อนนะไหนให้มือขวาแตะไหล่มือขวามือขวานะโอเคนะครับมือขวาแตะไหล่นะ ในทีนี้ ดูหน้าคนในแถวดูด้วยนะครับแตะไหล่ยืนเอามือลงเอามือลงนะครับเริ่มแรกนะครับ สมมติว่าครูเป็นไม้ที่หนึ่งนะครูเป็นไม้ที่หนึ่งคือ ไม้ที่หนึ่งคนในแถวพูดตามนะครับไม้ที่หนึ่ง
ไม้ที่หนึ่ง
ยืนชิด ช่องวิ่ง
ยืนชิดช่องวิ่ง
ด้านซ้าย
ด้านซ้าย
นะครับถือไม้มือขวา
ถือไม้มือขวา
ไม้ที่สองไม้ที่สองพูดด้วยพูดตามครับไม้ที่สอง
ไม้ที่สอง
ยืนชิดช่องวิ่งด้านขวาเดิน
ยืนชิดช่องวิ่งด้านขวา
รับไม้มือซ้าย
รับไม้มือซ้าย
ไม้ที่สาม
ไม้ที่สาม
ยืนชิดช่องวิ่งด้านซ้าย
ยืนชิดช่องวิ่งด้านซ้าย
รับไม้มือขวา
รับไม้มือขวา
ไม้ที่สี่
ไม้ที่สี่
นี่ครับน้องดูนี่ ยืนชิดช่องวิ่งด้านขวา
ยืนชิดช่องวิ่งด้านขวา
รับไม้ด้วยมือซ้าย
รับไม้ด้วยมือซ้าย
เดี๋ยวทุกคนคนที่รับไม้นะยกมือที่เราจะรับไม้มาครับยกมายกมือยกมือยกมือตรงไหนอันนี้ถูกไหม
ถูก
ไม่ถูกนะน้องยกมือไหนครับท่องนะต้องท่องตามนะครับบอกขั้นตอนนะครับเอามือลงจำไว้นะครับ ไม้ที่หนึ่งส่งไม้ให้ไม้ที่สองใช่ไหมด้วยมือขวาแล้วมือไม้สองรับไม้ด้วยมือ ซ้ายนะครับโอเคเริ่มแรก เราต้องจัดมือให้เพื่อนก่อนตำแหน่งที่เราจะรับส่งไม้นะจำความรู้สึกนี้ไว้นะครับ นะครับจำไว้หันหน้าไปไม่ต้องมอง ให้เพื่อนพูดคำว่ารับนะ แล้วหนูค่อยเอามือออกมารับนะโอเคนะของข้างในดูด้วยนะครับ แกว่งมือไปเหมือนเราวิ่งเลยครับเหมือนเราวิ่งเลยเหมือนเราวิ่งเลยโอเคนะ คนหนึ่งพอเพื่อนพูดคำว่ารับเอามือออกมารับ นะครับด้านหลังครับส่งไป
เอารับรับ
พอได้ไหมลองปฏิบัติดู
รับ
เดี๋ยวให้นักเรียน
รับ
แบ่งทีมเป็นทีมละ 4คนนะครับ
รับลงเนี่ย
ใครจะเลือกอยู่ไม้ไหนก็เลือกได้เลยนะครับ เรายืนตำแหน่งได้แล้วเนาะครับ ไม้หนึ่งยกมือหน่อย ไม้หนึ่งมือไหนครับ
มือขวา
ไม้หนึ่งมือขวาเนาะไม้สองมือไหน
มือซ้าย
ไม้สามมือไหนครับ
มือขวาค่ะ
ไม้สี่แล้วครับ
มือซ้ายค่ะ
โอเค
มือซ้าย
พร้อมนะ
ก็ยกมือขวา
เริ่มแรกไม้หนึ่งจัดมือให้ไม้สองก่อนว่าจะเอาตำแหน่งไหนครับจัดมือนะครับจัดมือนะครับจัดมือให้ไม้สองก่อนนะครับ จัดมือให้ไม้สองก่อนนะ โอเคจำความรู้สึกนี้ไว้ไม้สี่ไม้สองจัดมือให้ไม้สามเลยจัดมือให้ไม้สามเลยจำความรู้สึกนี้ไว้นะกลางนิ้วอ่อนแล้วกลางนิ้วให้เพื่อนเลยนะครับ
เอาไอ้บ้าจะอยู่ยัง
ไม้ สามจัดมือให้ไม้สี่เลยไม้สามจัดมือให้ไม้สี่
กิน กระถึก
ไม้สามจัดมือให้ไม้สี่เลยเราดูนะ
พี่ปัดก็ไปอยู่ตรงนู้น
โอเคนะ ถูกไหม
โมเมนต์
ได้ไหม ทบทวนหน่อย ไม้หนึ่ง
ไม้หนึ่ง
ยืนชิดช่องวิ่งด้านซ้าย
ยืนชิดช่องวิ่งด้านซ้าย
ถือไม้มือขวา
ถือไม้มือขวา
ไม้สอง
ไม้สอง
ยืนชิดช่องวิ่งด้านขวา
ยืนชิดช่องวิ่งด้านขวา
รับไม้มือซ้าย
รับไม้มือซ้าย
ไม้สาม
ไม้สาม
ยืนชิดช่องวิ่งด้าน
ซ้าย
ซ้าย
ถือไม้มือขวา
ถือไม้มือขวาโอเคนะได้นะ
ไม้สี่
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 ได้ไหมลองเลย
ยืนชิดช่องวิ่งด้านขวารับไม้มือซ้าย
โอเคเยี่ยมมากนะครับ เดี๋ยวเรา เริ่มเลยนะเริ่มเลยนะให้เพื่อนแกว่งมือไปก่อนเหมือนการวิ่งครับแล้วพอผู้เขามารับค่อยเอามือออกมารับเริ่มเลย
รับ
โอเคนะครับ โอเคได้ไหม ยังไม่ต้องวิ่งครับ แบบฝึกที่สองนะแบบฝึกที่สองให้นักเรียนส่งไม้ แล้ววิ่งไปรอด้านหน้านะครับ ไปเรื่อยๆนะโอเค โอเค อันนี้เป็นเกมนะครับ เกมเรียกว่าผลัดไม้ดีมีชัยนะนักเรียนนะครับ นะครับทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนแบบฝึกที่สองนะครับ ก็คือส่งไม้แล้วให้ไม้หนึ่งวิ่งมาอยู่หน้านะจนกว่าจะถึงเส้นชัยตรงนู้นครับเส้นชัยตรงนู้น
อ๋อใช่ไหมคะ
เส้นชัยตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะเส้นชัยตรงเพื่อนนะครับ โอเคนะ ทีมไหนที่คนสุดท้ายไปถึงเลยเพื่อนไปก่อนที่เพื่อนเลยอยู่แล้วนะ เป็นผู้ชนะนะครับ ห้ามแตกแถวห้ามไม้ร่วงนะแบบ
ไม้ร่วง
ฟาวแพ้เลยนะครับฟาวเลยนะพร้อมนะไม้หนึ่งพร้อมนะ พร้อม ไปเร็ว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 ไปเร็ว
ไป
โอเค เมื่อกี้ทีมสีชมพูเข้าก่อนใช่ไหม เก่งมากครับ โอเค ระวัง อย่าชะลอนะ สุดนะ สุดนะ อย่าชะลอนะ มาสรุปพร้อมกันนะนักเรียน นักเรียนคิดว่าในการวิ่งผลัดนะครับ วิ่งผลัด4 คูณ 100ใช่ไหม แล้วทีนี้นักเรียนคิดว่าเราจะทำให้เราทีมเราชนะคู่ต่อสู้ได้ นักเรียนคิดว่ามีเหตุผลใดบ้างครับ
รู้ค่ะ
อะไรครับ
การรับไม้ส่งไม้ได้ดีค่ะ
เยี่ยมมากใช่ไหม ถ้าเรารับไม้ส่งไม้ดีๆเราก็จะทำให้ชนะคนอื่นได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แล้วเริ่มมาสรุปข้อผิดพลาดบ้าง คิดว่าข้อผิดพลาดในการรับไม้ส่งไม้นักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างครับ มีใครรู้บ้างครับ ครับว่าไงครับ
เขาไม่พูดคำว่ารับไม้
อ๋อเพราะเพื่อนไม่พูดคำว่ารับใช่ไหมคนที่ส่งให้คนที่รับก็ไม่รู้ว่าจะรับตอนไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็จะทำให้ไม่รู้กันเนาะโอเคนะ เราก็ลองไปปรับใช้กับในการแข่งขันถ้าเกิดมีกีฬาสีหรือว่าเป็นกีฬานักเรียนใช่ไหมนักเรียนลองปรับใช้ดูนะ นะครับเดี๋ยวเสร็จจากการเรียนเสร็จแล้ว แนะนำให้นักเรียนไปล้างมือล้างอะไรนะครับ เพื่อรักษาความสะอาดของตัวเรานะครับร่างกายเดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปครูจะสอนเรื่องการเช็ค mark ใช่ไหมนะ ใครลงไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้นะครับ เรื่องการเช็ค mark นะครับ ในการรับไม้ในการวิ่งผลัด4 คูณ 100โอเค ทั้งหมดยืน ยืนครับยืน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 
หมดด้วยความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู ทั้งหมดเริ่มแถว หนึ่ง สอง สามเฮ้